สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SIT สองแสนสี่เด้อ
ฮัลโหล
มื้อนี้ก็ กำลังมาแต่เรือนไอ้บิ๊กเนาะทุกคน
อยู่อันแถวครับ
พาจันจรมาแวะกินกาแฟ
จะได้
หากระดูกวงหนึงนะกินกาแฟแหล้วพี่น้อง เอ้ยเพื่อหยัง <laughs> เอาบ่เข้าใจคนเฮากันเนาะ
ยังยัง บ่ตอนนี้
หากระดูกวงหนึงกินกินกาแฟ <laughs> ทั้งที่นอนได้ได้เนี่ย ตอนนี้ก็
จะนอนสิเมื่อนอน
มา กินกาแฟแล้วสิ ไปอันนั้นเนาะไปกินเฟอก่อนเนาะเพราะว่าข้าวเช้าเรามันจะน่าจะตกอยู่สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ
มีแนว
สิบเอ็ดโมงแล้วได้นี่
แนวอะไรวะ
ยังบ่ทันได้กิน
แนวซันอยู่วะ แนวหับประทานอยู่วะ
ข้าวเช้าอยู่
มีแนว
ร้านกาแฟตัวนี้
อันเกิมอยู่วะ
คนก็เข้าหลายเนาะเออกาแฟรสแดง
กินข้าว
มันเป็น signature ของทางร้านเนาะ สถานที่ก็สิอยู่ประมาณ
เอ๊ะ
หลังโรงหมอเนาะโรงหมอแขวงจำปาสักเนาะ
มีหยังล่ะมีหยังล่ะ
คนก็สิเข้ามาหลายเนาะว่าจะเป็นนักศึกษา
โอเค
เรียนนักศึกษาก็
อาจจะนอนแล้วลายก่อนนะ
หลาย โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปลงสองมื้อนี่แหละ ค่านั้นค่านี้เด้ออยู่ก็เลยว่า บ่มีเวลาถ่ายคลิปซ้ำ แล้วสิ ไปกินข้าวเนาะจักหน่อยเอ้ยไปกินเฟอเนาะจักหน่อยทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดร้านเฟอแล้วแต่ว่าข้อยได้นมสด จนได้กาแฟ
ขอบใจบอซิเตอร์ที่กินสวย
โอ้
แฮ่
เอาจอนจ่ายให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเสียมื้อนี้
แฮ่
เพิ่นเลี้ยงเอง
เสียวมีเงิน
นี่ก็นมสดนะ กินได้แต่นมสดเนาะพี่น้องข้อยกินกาแฟบ่ได้เพราะว่า ข้อยแพ้นะ ใจสั่นทุกทีที่เจอเธอนะ <laughs> บ่แม่นแล้วไป เอ้ยสิแกกินเดี๋ยวมาแกอยู่อีกไอ้
ซื้อมากินดีวันนี้ วันอื่น
ไป
ของห้องน้ำปะ
ฮะสั่งเลยเนาะ ไปสั่งเบอร์ถาเพิ่นเนาะเพราะว่ายังเข้าห้องน้ำอยู่ เฟอนี่สาวสองถ้วย ถ้วยน้อย สู้ได้แต่เราโอ้เพลงติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้ก็มาฮอดร้านเฟอเนาะทุกคนบ่อนเก่าบ่อนเดิมที่พวกเรากินเนาะ กินทุกวัน กินได้ทุกวันเลยนะเฝอนะ จันจรเลามักเลาก็เฮ็ดให้ข้อยมักนำอีก จริงๆแล้วแต่ก่อนข้อยก็บ่ได้กินเฝอเนาะข้อยกินแบบว่า พอกินมาหลายมันฟุ้นท้องนะมันเป็นแบบ คือสิออกคือ กินได้แต่ข้าวเปียกส่วนหลายบัดหลังหลังมาเลา เลาชวนกินหลายเทื่อหลายก็ หิวไงอยาก เขาแนมเบิ่งหน้าข้อย ไอ้กินอยู่หยังเว้าผู้เดียวอยู่ สู้ได้แต่เรา มาเด้อพี่น้องกินเฝอเนาะ
สั่งสองถ้วยนั่งผู้เดียว
อื้อ กินสกินผู้เดียวสองสองถ้วยแท้ <laughs> ทานทานเนาะพี่น้องเดี๋ยวหน่อยเฝอมา ยามนี้ก็เป็นโอ้แซ่บเด้อพี่น้องเฝอร้านค้ำแคมป์ของ ถือว่าสุดยอดเลย ข้อยบ่มักเฝอข้อยยังมักหั้นนะคิดเอาเท่านั้นเดะ ยังกินได้ คือของนะขนม อื้อหือได้แล้ว กินเฝอเอา เฝอแคมป์ของพี่น้องแต่ว่าผมชื่อร้านเฝอร้านค้ำแล้วอยู่ใกล้กันกับเฝอแคมป์ของ ใครอยากมากินก็มาได้เด้อ นี่จันจรมาพี่น้อง เข้าห้องน้ำจาน ผู้สาวถามข้อยว่ามาผู้เดียวคือสั่งสองถ้วยว่าซั้นเพราะว่าข้อยกินผู้เดียวเด้อ
เจ้าก็ว่าเจ้ากินบ่อิ่มเด้
<laughs> กินบ่อิ่มเนาะถ้วยเดียว สามารถกินทุกมื้อได้เนาะ
น้องกินอยู่บ้านน้องกินทุกมื้อ ให้แม่
บ่บ่จอน สามารถกินทุกมื้อได้บ่เฝอ
ก็กินทุกมื้ออีหลีเดะ
อืมมื้อวานนี้เราก็มาแม่นบ่
มานี่ก็
แม่นบ่ว่าวานนี้
มานี่โอ๊ยตื่นค่ำเมื่อวานนี้เลยบ่ได้กินให้เขาปิดปลา
เออบ่ได้มาเนาะมื้อซืนเนาะเรามาเนาะ
เออ เมื่อวานนี้นอนตื่นตื่นค่ำโพด
แต่ว่าถ้าลุกมานี่ก็ต้องจั่งใดก็ต้องได้ได้กินนะคันลุกส่ำนี้ <laughs> หรือว่ามาเทื่อในวีคนี่
คิดฮอดจ่อยๆนะ
เออ <laughs> แต่มันเสพติดเลยนะ <laughs> เอาเนาะพี่น้อง กินเฝอแล้วก็สิได้กลับเมือเรือนก่อนเนาะ ไปหาเบิ่งเขาเฮ็ดเรือนก่อนติว่า เขาเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะบ่ได้อยู่เรือน
แท็กส่งแท็กซี่เนาะเอง
เออก็มีนะเว้ยแท็กซี่
วีออสก็เอา
เห็นว่าก็ได้ เฟอมาแล้วพี่น้องเฟอมาแล้วเฟอมาแล้วมาแล้ว นี่ อ๋อต่อสิ <laughs> เอ่อ สีนบางได้เลยนี่พี่น้อง กูกิน จนเมื่อยยัง บ่เบิดนะ เฟอ มาจะจอ
อยู่ไม่อยู่ด้วย อยู่โลก
มิเตอร์ไอ้ไหม
ตอบแล้วก็อ่านนะ
<laughs> แต่ก็เดี๋ยวไป
หากเราบ่ตอบกลับ
อ่ะกินเฟอพี่น้องบาทนี่
อัน ลูกชิ้นลูกชิ้น
เออเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือจันจอนบ่กินลูกศิเนาะพี่น้อง
เนาะทุกคน
เพิ่นจะบ่กินนะเออ
ขอบ่กินลูกชิ้น
พอยังเงิดคือกันว่าในช่างจะว่าบ่กิน
หากบางมื้อก็กินได้ล่ะ
เอามือก็กิน
มื้อใดหิวแรงก็กิน
<laughs> ได้หิวก็กินเนาะ มาพี่น้องกินกับกินเฟอเนาะ นับนับลงหน่อยนึง
เอาหน่อยเอาหมดเป็นเรื่อง
เข้มเว้ย
มามามา สองคนคือเก่า เอาแล้วเอาอ่ะ
หืม อืมข้างหน้าอ่ะอืม อืม
มันกินแค่สู้กัน
อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กินแล้วแหละเบิดทางนั้นได้เบิดบ่ยังเนาะทางนั้นยังเป็นเบิดอยู่
กินข้าวอิ่มมันขึ้น มันเศร้าอย่างเงี้ยนอนกินข้าวเนาะ
อืมกินวังประมาณสามโมงเช้า
สามโมงนะ
ตอนนี้ก็สิบโมงอ๋อถ้าอยากกินแล้วผมก็สิได้กลับเมื่อเนาะก็ค่อยก็สิได้กลับเมื่อเฮือนก่อน เมื่อเบิ่งสร้าง ฮ่า กินแล้วแล้วก็กลับพี่น้องกลับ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 
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่ง เพื่อนเจ้า บ่ขึ้นไป
ไปบ่
ไปสิไป
ไปเบิ่งบ่
หาถ่ายคลิปเลย
หาถ่ายคลิปเลยเนาะ
ถ่ายคลิป จะนอนมันนอนมันสิได้นอนเด้อบ่แม่นหยัง
ไปขนาดจานจอนจะไปเบิ่งเหือนนำกันเนาะ แล้วสิเอาปูนแต่ว่าสิเอาปูนขึ้นไปได้สอบหนึ่ง
อ้าวทุกคน เอาพูดมาผมแบกแล้ว
เออใส่ทางหน้า <laughs> ใส่ทางหน้าเอาไป เดี๋ยวจะรู้ว่าความกันลานมันทำไร <laughs> ไป เดินทางแจงเนาะ
ซื้อปูนเนาะ
กล่องไม้ว่าจอนมามาซื้อปูนนะครับพี่น้อง ปูนกระสอบเดียวเหรออะไรเธอละสอบ <laughs> งบ
คอยหา
เออคอยหาไป
คอยเห็นก็หาไป
<laughs> ซื้อปูนเธอละสอบไปว่าจอนแบกให้เขาเนี่ยโบ
โอ้
<laughs> เอาเนาะทุกคนเอาปูนก็
โหตอนนี้บ่เป็นหยัง น้ำฝน
เอาปูนใส่รถจักร
ห้าสิบโลก็ยังแบกไหล
เอาปูนใส่รถจักรแล้วก็อัดสามไปแล้วมันโอ้โหเป็นโหด
โอ้บ่ไหล
ฮะ จะไหนจะไหน
บ่ไหลเพราะว่ามันอ่อนหยวกหยวก
เออเออไป อ๋อเนาะพี่น้องมาหอเถื่อนเนี่ยตอนนี้ได้ปูนมาสอบหนึ่ง แต่ว่าสร้างยักไปใช้ละ ก็กอกำลังอะไรหอดนี่เนาะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเราเราหยุดไปเพราะว่า บล็อกบ่ทันมาไปสร้างบล็อกเขาแล้วก็ ปูนก็ไหลเทื่อละสอบเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีรถใหญ่ครับขี่กันมา ก็ได้ว่า ได้เทื่อละสอบค้นเทื่อละสอบเนาะ ตอนนี้ก็ขี่มาครับบาวจอนเนาะ บาวจอนสามหนึ่ง มันก็มาเยี่ยมยามบ้านเฮือน เพิ่นย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ หาเนาะทุกคน กาสิมีแต่จบไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ยังสิ บ่มีหยังให้เบิ่งถ่ายเบิ่งคือเก่ามีแต่ถ่ายเฮือน ให้พี่น้องสิรำคาญนี่ล่ะ ว่าโอ้ยถ่ายแต่บ่อนเก่าหลาย ไปแจ้รถไปใส่เนาะ นี่แหละเนาะทุกคนอัปเดตให้เบิ่ง เฮือนครัวบ่าวซิด กับห้องน้ำกำลังฮอดขั้นตอนนี้เนาะ ธรรมศาสตร์ ดีอยู่เนาะอากาศดีอยู่แต่ว่า <coughs> อยากแดดหน่อยหนึ่งทางเขาก็มายาก บ้าน กว้างหูกว้างตาดีได้พี่น้อง แบบอยู่ทะเลทรายดูนะ แอฟริกาแอฟริกา นี่แหละออดขั้นตอนนี่แหละ เดี๋ยวเอาดินมาใส่นี่นะเดี๋ยว เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอ จบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ SIT เด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้บ่าว SIT นะเพราะว่า รายได้ทั้งหมดก็มาจากโฆษณาแน่นอนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย